โครงการติดปีกชุมชนด้วยทักษะดีพร้อม ซึ่งจัดโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม โดยในพื้นที่นี้นะคะจะเป็นจุดที่ สิบ ที่เราจัดอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ตำบลบ้านชะอวด อำเภอจุฬาภรณ์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ทางภาคใต้จัดด้วยกันทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า จุด ซึ่งอยู่ในความร่วมมือของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สิบ และศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สิบเอ็ด ส่งเสริมร่วมการพัฒนาฝึกอบรมชาวบ้าน โครงการนี้ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเศรษฐกิจฐานรากในส่วนของชุมชน การที่ชุมชนจะเข้มแข็งได้ชุมชนเราเองเนี่ยจะต้องมีรายได้ที่ยั่งยืนนะคะ รายได้นั้นจะมาจากไหนก็คือมาจากวัตถุดิบในท้องถิ่นที่หาได้อย่างจุดที่ สิบ นี้นะคะ ที่ตำบลบ้านชะอวดค่ะ เราได้มีการสำรวจชาวบ้านลงความเห็นกันว่าต้องการที่จะฝึกอบรมในส่วนของน้ำพริกไตปลาแห้งค่ะ แล้วก็ในส่วนของน้ำพริกปลาย่าง ซึ่งวัตถุดิบหาง่ายในท้องถิ่น และก็นอกจากที่ชาวบ้านนะคะทำทานเองในครัวเรือนแล้วนะคะ ยังสามารถทำเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวและชุมชนได้อีกด้วย นอกจากนี้เรายังได้รับความร่วมมือจากทางท่านเจ้าอาวาสวัดชะอวด องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านชะอวด หน่วยงานในพื้นที่ต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานของกระทรวงต่างๆ เพื่อให้เกิดกิจกรรมดีๆนี้ขึ้นชาวบ้านนอกจากที่จะได้มาอบรมทักษะอาชีพในส่วนของการทำน้ำพริกแล้วนะก็ยังมีโอกาสนะคะในส่วนของการที่เริ่มต้นเป็นผู้ประกอบการที่จะสร้างอาชีพให้กับตัวเองได้นอกจากนี้หลังจากอบรมเสร็จแล้วนะคะ เรายังไม่ทิ้งไปไหนค่ะ เรายังช่วยส่งเสริมต่อในส่วนของสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช มีส่วนช่วยเหลือทางชาวบ้านในการที่จะพัฒนาส่งเสริมอบรม ไม่ว่าจะเป็นการตลาดการพัฒนาผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์แพคเกจจิ้งหรือรายใดนะคะ ที่พัฒนาไปนานๆแล้วต้องการที่จะพัฒนาในส่วนของมาตรฐานของอาหาร ทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สิบ ซึ่งอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สิบเอ็ด ซึ่งอยู่จังหวัดสงขลานะคะ เรายินดีให้ความช่วยเหลือทุกท่านค่ะ ในการช่วยพัฒนาในส่วนของมาตรฐาน เราจะมีในส่วนของ เอช พี หรือว่า Service Provider จะเป็นที่ปรึกษาที่จะลงไปให้ความปรึกษาแนะนำเชิงลึกกับทุกท่านนะที่มีปัญหาต่างๆ จะเข้าไปช่วยดูในส่วนของกระบวนการผลิต การพัฒนาผลิตภัณฑ์รวมถึงการขอมาตรฐาน ท่านจะต้องปฏิบัติตนอย่างไร อาหารจะต้องสะอาด วัตถุดิบจะต้องมาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้ สถานที่การจัด ผลิตอาหารเนี่ยจะต้องมีความสะอาดได้มาตรฐานนะคะ อาจจะต้องมีการร่วมมือกับทางสาธารณสุขจังหวัดในส่วนนี้ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าในการช่วยเหลือเนี่ยทางชุมชนไม่ใช่มีหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเพียงหน่วยงานเดียว แต่เราเป็นการบูรณาการร่วมกันไม่ว่าจะเป็นของกระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงต่างๆ ภายใต้การดูแลของทางรัฐมนตรีท่านเอกนัฏที่ให้ความสำคัญในส่วนของการพัฒนาชุมชนให้มีความยั่งยืน
โอ้โห ดีใจมากเลยค่ะ ที่โครงการนี้ได้ลงมาในพื้นที่บ้านเรา เพื่อที่จะให้ชาวบ้านได้มีอาชีพเสริมต่อไปอะค่ะ โอเค ถ้าบ่อยๆดีมากเลย จะได้ชักชวนคนในหมู่บ้านในชุมชนมาช่วยกันฝึกอบรมเพื่อที่จะไปสร้าง กลุ่มให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น เพื่อบางคนก็เอาไปต่อยอดได้ บางคนเอาไปทำเป็นธุรกิจครอบครัวก็ได้ค่ะน้อง
นอกจากนี้ในส่วนของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเราได้มีเงินทุนหมุนเวียนในการช่วยเหลือผู้ประกอบการทุกท่านท่านใดนะคะ ที่ประกอบธุรกิจไปแล้วผ่านมา สองถึงสาม ปีอาจจะติดขัดส่วนของเงินทุนหมุนเวียนนะคะ ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมให้บริการณจุดนี้นะคะ เรียกว่าเราให้ความช่วยเหลือแบบครบวงจร
ปกติผีประกอบอาชีพขายปลาค่ะขายปลาน้ำจืดค่ะค่ะซึ่งก็มีปลา มีผงปลาผีจะทำเองค่ะปลาปลาชนชนบ้านค่ะขายตามตลาดสดกับตลาดเช้าค่ะ สนใจค่ะพอดีดีใจค่ะขึ้นมาเลยรับทำค่ะรับสมัครเลยค่ะ ค่ะเพื่อประกอบอาชีพค่ะ
การจัดอบรมในครั้งนี้นะคะดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นให้กับชาวบ้านได้มีกำลังและก็มีความยั่งยืนให้กับชุมชน สร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนที่ดีให้กับชุมชนนะคะ สร้างความยั่งยืนในท้องถิ่นนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะเจริญเติบโตไปในส่วนของประเทศและก็พัฒนาสู่สากลได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ